ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องแม่น้อยฟังศรีนวลเช่นเคยนะคะแม่แม่นี่นะคะ สองสาวของเราได้เจอกันแล้วพี่ดาวกับศรีนวลนะคะ วันนี้ มาแห่งานนะคะที่ จังหวัดหนองบัวลำพูโอ้จังหวัด หนองบัวซอนะคะแม่แม่ นี่นะ ยังไงพี่ดาวเป็นไง พี่ดาวจะสนใจศรีนวลแต่ศรีนวล ไม่สนใจ พี่ดาวเลยนะ หา ของกินนะคะ
ว่าจะสมยุบยืดคอ
นี่ <coughs> เป็นไงอ้าว ศรีนวลกับพี่ดาวอ้าวเริ่มแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็ จะเป็นหนุ่มภูผานะคะที่จะเข้ามา ภูผากับอุ๋งอิงนะคะ นี่
ไอ้ปอมมันมาฮอดละสิ
เอาละ ศรีนวลของเราเริ่มแล้วนะคะแม่แม่ แต่ถ้าเป็น กับเพื่อนรักเจ๊เหมือนแล้วก็จะมีเสียงหลอกล่อกันนะคะ เจสีเริ่มแล้วนะ
ไปยังมาฮอดจะแก้ผ้าไว้ว่า
<laughs> เรามาถึงแล้วสองเชือกนะคะ ยังเหลืออีก
อัดมาคักวันนี้
โอ้โห ฟังเสียงรถนะคะแม่แม่เสียงรถสงสัยจะเป็น ภูผานะคะ ดูนะคะ ดู ก้นสองสาว อ้าว นี่นะคะเอาละพี่ดาว นี่นะคะแม่แม่ สีนวลเริ่มแล้ว หลอกล่อพี่ดาวแล้ว นะสีนวลถามน้องหน่อยสิว่า ไปอยู่ไหนมา เออเอาแล้วนะคะแม่ เอาพี่ดาวถามสีนวลหน่อยสิ ยังเหลืออีกหลายเชือกนะ ทั้งหมด9เชือกนะคะแม่
ไม่ไกล
ศรีนวลของเราหา ทั่วอยู่แถวน้องบัวซออยู่นะคะ วันนี้ โอ้โห ความสูงแตกต่างกันมากเลย <laughs> พี่ดาวสูงมากเลยนะคะ มาแล้ว เป็นไง คิดถึงฉันไหมศรีนวลถามพี่ดาว อ้าว เป็นอะไร อ้าวถือกินผู้บ่าวแล้วนี่ อ้าว มาอีกแล้วนะ
ภูผากับพ่อใหญ่
ภูผานะคะ สองสาวคุยกันแบบ นิ่งมากนะคะวันนี้ไม่มีเสียงเลย
อันนี้พาน้องเดินอย่างเดียวเลยสิ
อย่า ถอย สิพากันไปทางไหน
อย่างเดียวนะคะแม่จะไปอย่างเดียวเลยน้องก็ไม่รู้ว่าพี่จะพาไปไหนเดินตามพี่
พากันไปใส่นอนั่น นี่นะคะโอ้อย่าวิ่งมาตรงนี้นะพี่ดาวโอ้เสียงพี่ดาว ศรีนวลจะทำอะไร
พี่ดาวคุยเบาๆลงถอย
ศรีนวลจะทำอะไร โอ้มาแล้วนะคะ ศรีนวลโชว์วังเรียกหนุ่ม นี่นะคะ ภูผามาแล้วนะคะ ภูผากับน้องอุ๋งอิง
ก็จะเป็น ไทยภูผานะคะ น้อง แล้วก็น้องบัวบุญนะคะน้องบัวบุญ
อีกคันก็จะเป็นน้องบ่อบุญ
ก็เห็นพ่อใหญ่รถพ่อใหญ่บนแรงบ่หรือหลงทาง
แล้วก็ น้องบ่อบุญแล้วก็
พ่อใหญ่หลงทางอีกแล้ววันนี้
น้องปุ้มปุ้ยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
พ่อใหญ่สายหลงเนาะ
พี่ดาวจะไปไหนอีก
ยางแล้วยางแล้วถอยถอยถอย
พี่มา
ถอยเลยถอยเลย ถอยถอย
ถอยถอย ถอยถอยถอย
พี่ก็พาไปหนองยางเลย
ยังไง
พี่พาน้อง
สองสาวของเรา นู่น หนุ่มหล่อมาถึงแล้วนะคะภูผา
พอเอาของไปน้ำเนี่ยพอ
ถึงแล้วนะคะ
ไปไงเลย
ค่ะแม่แม่สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ